ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ บ่ายขนาดนี้แล้วแดดยังโอ้โหร้อนมากเลยค่ะ วันนี้พี่นาก็เข้ามาในบ้านนกหงส์หยกเนาะ มีภารกิจหนึ่งจะต้องทำนะคะ จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยนึกขึ้นได้ นำมาบอกอ่าน้องๆมือใหม่หัดเลี้ยงดีกว่าเนาะ บางคนก็อาจจะทราบแล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่เคยทำเนาะ ก็คือนกหงส์หยกของพี่นาเนาะ อ่า เจ้าขาว ขาวกับเหลืองเนี่ยไปไหนแล้วล่ะ เขาอะ ไปแย่ง แย่งรังของฟ้านั่นน่ะ ฟ้าขวามือนะคะน่ะ ขวามือที่นั่งอยู่ที่จั่ว จั่วบ้านเรือนไทยนั่นน่ะ เขาไข่อยู่แปดใบเนาะ ขาวก็ไปแย่งเขาเนาะ แย่ง พี่นาก็คิดว่าแย่งแล้วเขาจะฟัก เขาจะไข่ไม่ไข่ค่ะ ไปเขี่ยไข่เขาทิ้งหนึ่งใบแล้ว แล้วฟ้านะ พอโดนขาวแย่งแล้วฟ้าก็ไม่อยู่แล้วค่ะ ฟ้าก็ทิ้งเลยนะ ทิ้งไข่แปดใบเลย ซึ่งเขาฟักมานานแล้วนะ ฟักมาหลายวันแล้วเนาะ พี่นาก็เกิดการเสียดาย เสียดายไข่เนาะ เขาเขี่ยมาหนึ่งใบแล้วก็มีเชื้อด้วยนะ พี่นาก็เลยจัดการนำไข่ของฟ้านะ ซึ่งมี ซึ่งมีเหลือเจ็ดใบ ก็นำไปให้อ่าตัวอื่นที่ไข่เหมือนกันน่ะช่วยฟักแทนเนาะ พอฟ้าเขาทิ้งเลยนะ พอ พอขาวแย่งฟ้าก็ทิ้งเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สี่ใบพี่นาก็นำมาให้กับอ่า เหลืองตาแดงนะคะ พี่นา พี่นานำมาให้เหลืองตาแดง ซึ่งกำลังฟักลูกของเขาอยู่ ซึ่งเป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน พี่นาก็นำมาให้เหลืองตาแดงสี่ฟองนะคะ สี่ฟอง ให้ช่วยฟัก อ่า ไข่ของเขาก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็พอได้เนาะ พอได้ นะ นะเหลืองนะ ช่วยฟักหน่อยนะลูก พี่นานำไปให้เขา สองวันแล้วค่ะเนี่ย สองวันแล้ว เขาก็นั่งฟักอยู่เนาะ น่ารักมากเลยค่ะ ช่วยฟักหน่อยนะลูกนะ แล้วพี่นาก็นำมาให้เจ้าขาวนะ นำมาให้ขาวกับฟ้าเนี่ย เนี่ย นำมาให้คู่เนี้ยช่วยฟักอีกสามฟองนะ สามฟอง ซึ่ง ซึ่งขาวเขาก็ อ่า ไข่รุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ว่าเขาออกลูกมาหนึ่งตัวแล้วล่ะ พี่นาก็เลยให้ช่วยฟักอีกสามฟอง เขาก็ฟักอยู่นะคะ เขาก็ฟักอยู่เนาะ โอ้โห วุ่นวายน่าดูนะ ถ้าเราไม่ อ่า จัดการแบบนี้นะ เราไม่จัดการ อ่า แยกแบ่งแยกนะ ก็ไข่ก็จะเสียไปเลย โดยที่หาใครช่วยฟักก็ไม่ได้อะเนาะ ก็เลยให้ช่วย ช่วยกันฟักหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวเหลืองตาแดงกับ อ่า เจ้าขาวก็ตกใจ เอ๊ะ ลูกตัวเองทำไมเป็นแบบนี้ สีนี้อะไรประมาณนั้นเนาะ ความจริงเขาไม่รู้หรอกค่ะ พี่นาพูดเล่นนะ จ้ะ พี่นาก็เลยมาทำคลิปนี้ขึ้นมาเนาะ นำมาฝาก อ่า น้องๆเนาะ อันนี้ยังไม่เป็นตัว ถ้าเป็นตัวให้ช่วยให้ช่วยเลี้ยงก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ยังเป็นไข่อยู่นะคะ เป็นไข่ให้ช่วยฟักอยู่เนาะ แม่วุ่นวายจริงๆเลย แย่งกันอยู่นั่นแหละ ค่ะ ก็อย่างเงี้ยนะคะ เลี้ยงนกก็ต้องคอยอ่า คอยดูแลตลอดเลยนะคะว่าเขาจะอะไรยังไงกันบ้างเนาะ เนี่ย เนี่ยขาวตัวดีเลยเนี่ย เนี่ยขาวตัวนี้เลยนะคะ แย่งเขา แย่งแล้วตัวเองก็ยังไม่ไข่นะ พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็เสียดายไข่ก็ไม่ต้องปล่อยให้เสียนะ ถ้ามีนกที่แบบว่าฟักไข่รุ่นราวคราวเดียวกัน เราก็สามารถที่จะแบ่งไปให้ช่วยฟักได้นะคะ ว่าขนมปังมาให้อ่า ขาวกับฟ้าเนาะไว้ป้อนลูกเนาะ ขาวก็เข้ารังแล้วเข้ารังไปกกลูกแล้วค่ะ ค่ะพี่นาก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะ พอดีเอ่อเข้ามาดูแล้วดูแล้วก็ ทำคลิปสักหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าพี่ๆน้องๆเจอเหตุการณ์แบบนี้นะน้องๆมือใหม่หัดเลี้ยงถ้าเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับพี่นาเนาะ ถ้าอีกตัวหนึ่งเขี่ยไข่ทิ้งเนาะ มาแย่งกันอย่างเงี้ยอีกตัวหนึ่งพอเขาโดนแกล้งเขาก็ไม่ไข่แล้วค่ะเขาก็ไม่ฟักแล้วเขาก็หนีแล้วเนี่ยเนี่ยฟ้าตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยฟ้าขวามือพี่นาเนี่ยอืม เขาก็หนีแล้วค่ะโหไข่เขาเยอะด้วยนะ เขาก็ไม่ไข่แล้วเขาก็หนีแล้วขาวก็ไม่เอาขอให้ได้แย่งแล้วก็ไปแล้วค่ะ ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ถ้ามีแม่นกอ่าที่กำลังฟักลูกเหมือนกันนะก็สามารถที่จะไปฝากให้เขาฟักได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไข่เสียหายเนาะจ้ะ นะก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาทำคลิปสั้นๆเนาะเอาอาหารมาให้นกด้วยแล้วพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ